สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคาบนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของโปรแกรม Scratch อยู่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วก่อนเนาะคาบที่แล้วเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของโปรแกรมเบื้องต้นไปแล้วนะคะว่าโปรแกรม Scratch มีส่วนประกอบนะคะ3ส่วนที่สำคัญได้แก่ส่วนของเวทีนะคะส่วนของตัวละครแล้วก็ส่วนของสคริปต์ซึ่งในส่วนของสคริปต์นั้นจะประกอบด้วยกลุ่มบล็อกคำสั่ง10กลุ่มที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะคะซึ่ง จะประกอบด้วยตั้งแต่บล็อกคำสั่งนะคะ กลุ่มบล็อก motion นะคะก็คือการกำหนดรูปแบบการเคลื่อนที่ให้ตัวละครนะคะ กลุ่มบล็อกต่อมาก็คือกลุ่มบล็อก look นะคะซึ่งเป็นกลุ่มบล็อกคำสั่งเพื่อให้ตัวละครหรือเวทีแสดงคุณสมบัติต่างๆเช่นนะคะการพูดการเปลี่ยนชุดตัวละครเป็นต้นนะคะกลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มบล็อก sound นะคะก็แปลตรงตัวเลยก็คือเกี่ยวกับเสียงนะคะไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงการเล่นเสียงให้ตัวละครเนาะ ต่อมานะคะกลุ่มบล็อกต่อมาก็คือกลุ่มบล็อก pen ก็คือกลุ่มบล็อกของปากกานะคะช่วยในการกำหนดลักษณะของปากกาเช่นกำหนดสี กำหนดขนาดของเส้นนะคะการวางปากกาหรือยกปากกาเป็นต้น กลุ่มบล็อกต่อมานะคะได้แก่กลุ่มบล็อก Data นะคะกลุ่มบล็อก Data มีไว้ทำอะไรก็ดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับตัวแปรนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแปรเดี่ยวหรือว่าเป็นรายการเนาะ ต่อมานะคะกลุ่มบล็อก Event อันนี้ก็คือกลุ่มบล็อกที่ใช้จัดการเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่เกิดขึ้น นะคะไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้น การเล่นสคริปต์หรือว่าการหยุดทำงานของสคริปต์เนาะ ต่อมากลุ่มบล็อก Control นะคะก็คือการควบคุมทิศทางการทำงานของสคริปต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวนซ้ำทำคำสั่ง ซ้ำๆหรือว่าการเลือกนะคะคำสั่งตามเงื่อนไข ต่อมากลุ่มบล็อก Sensing ก็คือควบคุมทิศทางการทำงานของสคริปต์นะคะหรือว่าในการตรวจจับนั่นเอง ต่อมากลุ่มบล็อก Operator ก็คือเป็นกลุ่มบล็อกที่เกี่ยวกับการดำเนินต่างๆทางคณิตศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบตรรกะ ใช้ร่วมกับบล็อกคำสั่งที่มีการกำหนดเงื่อนไขเนาะ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม More Block นะคะเป็นกลุ่มบล็อกคำสั่งที่ไว้สร้างบล็อกเพิ่มเติมในรูปแบบของฟังก์ชันนะคะเพื่อขยายความสามารถของกลุ่มบล็อกนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในคาบนี้นะคะ ก็คือ การ คำสั่งวนซ้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคำสั่งวนซ้ำคืออะไรและมีหลักการทำงานอย่างไรในโปรแกรมนะคะ คำสั่งวนซ้ำนะคะ หรือการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ ซึ่งในกรณีที่เราเขียนโปรแกรมนะคะ มีหลายกรณีที่เราต้องมีการทำงานแบบซ้ำๆกัน ซึ่ง ทำให้การเขียนคำสั่งชุดเดียวกันนะคะ มีการซ้ำกันหลายครั้ง เพื่อให้การทำงาน ในคำสั่งนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ โปรแกรม Scratch จะมีคำสั่งที่ใช้ในการทำงานแบบวนซ้ำ ซึ่งคำสั่งนั้นนะคะ จะอยู่ในกลุ่มอะไรคะ ก็คือกลุ่มบล็อก control นั่นเองนะคะ นะคะ เรามาดูนะคะบล็อกคำสั่งที่ใช้ในการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ จะมี 2 ตัวคือบล็อกคำสั่ง forever กับบล็อกคำสั่ง repeat นะคะ อันแรกคือบล็อกคำสั่ง forever นะคะ เป็นคำสั่งที่เอาไว้ทำอะไร เป็นคำสั่งที่กำหนดการทำงานแบบไม่รู้จบนะคะ ดังตารางด้านล่างครู แยกมาให้นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นรูปแบบของสคริปต์ในโปรแกรม Scratch ส่วนด้านขวาจะเป็นรหัสลำลองเพื่ออธิบายหรือแสดงลักษณะการทำงานของสคริปต์เนาะมาดูนะคะ ในบล็อกคำสั่งมี forever ซึ่งคุมบล็อกอยู่ 2 อัน คือบล็อก move นะคะ 100 step กับ turn 50 ดีกรีนะคะ อธิบายได้อย่างไรก็คือ ในบล็อกคำสั่ง 3 ตัวนี้เมื่อมาอยู่ด้วยกันจะเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 100 หน่วย เมื่อเคลื่อนที่ไปครบ 100 หน่วยแล้วตัวละครจะหมุนไปตามเข็มนาฬิกา คือเข็มนาฬิกาจะหมุนไปทางขวานะคะ 50 องศา จากนั้นก็จะเริ่มวนซ้ำกลับไปทำงาน โดยการ move ไปอีก100 step แล้วก็ turn ตามเข็มนาฬิกาไปอีก 50 องศานะคะ ตัวละครจะทำงานแบบนี้นะคะ วนซ้ำไม่รู้จบนะคะ จนกว่าเราจะสั่งหยุดการทำงานของตัวละครเนาะ ต่อมาคำสั่งบล็อกคำสั่ง repeat นะคะ เป็นคำสั่งที่กำหนดการทำงานแบบวนซ้ำตามจำนวนรอบนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าบล็อกคำสั่งจะมีช่องให้เรากรอกตัวเลขได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะ input ข้อมูลผ่านแป้นพิมพ์เนาะว่าเราจะให้วนซ้ำกี่รอบนะคะ ในตัวอย่างครูสั่งให้วนซ้ำจำนวน 10 รอบ โดยเมื่อตัวละครเดินไป 109 นะคะ move 100 step แล้วพอครบ 100 step ตัวละครจะ turn ไปตามเข็มนาฬิกาคือหันขวา 50 องศานะคะ จากนั้นมันก็จะกลับมาตรวจสอบเงื่อนไขว่าครบ 10 รอบหรือยัง ถ้ายังไม่ครบ 10 รอบนะคะ ก็จะเข้าไปทำในเงื่อนไขของการเดินไป 109 แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาไปอีก 50 องศา ในส่วนตรงนี้โปรแกรมจะทำงานจนครบ 10 รอบนะคะ เมื่อครบ 10 รอบนี้ก็จึงจะออกจากลูปของการทำงาน แต่ถ้ายังไม่ครบ 10 รอบ ตัวละครนะคะ หรือโปรแกรมก็จะเข้าไปทำจนกว่าจะครบ 10 รอบเนาะ นะคะนักเรียนต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ 4.2 จะเป็นการวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ครูจะแบ่งตารางมาเป็น 3 ตารางเพื่ออธิบายการทำงานเนาะ ในตารางแรกจะเป็นรหัสลำลอง เพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรมในช่องที่ 2 แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการเขียนโปรแกรมตรงนี้นะคะ แนวคิดการวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือต้องวาดเส้นตรงใช่ไหมแล้วเมื่อวาดเส้นตรงแล้วต้องเปลี่ยนทิศการวาดมุมเป็น 90 องศา ซึ่งถ้าสังเกตเห็นว่าจะมีการทำงานวนซ้ำทั้งหมด 4 รอบนะคะ แต่ก่อนการสั่งวาดรูปจะต้องมีการกำหนดจุดเริ่มต้นนะคะ ของหน้าจอให้ตัวละครนะคะ ว่าจะให้ตัวละครนั้นไปอยู่ในส่วนตรงไหน โดยกำหนดที่พิกัดแกน x และแกน y นะคะ แล้วจากนั้นจะใช้บล็อกคำสั่งการล้างหน้าจอ เพื่อให้จอภาพว่าง แล้วจึงค่อยวางปากกา ซึ่งในตัวนี้เราเขียนแนวคิดของรหัสลำลองนะคะ อธิบายของโปรแกรมนะคะ ตามตาราง ด้านซ้ายมือเลย ซึ่งผลลัพธ์เมื่อเราเขียนโปรแกรมออกมาแล้วผลลัพธ์จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อมาเนาะถ้าเราต้องการวาดรูปสี่เหลี่ยม2รูปนะคะ ซึ่งการวาดรูปสี่เหลี่ยม2รูปเนี้ยจากเดิมเนาะเดี๋ยวย้อนกลับนิดนึง การวาดรูปสี่เหลี่ยมเดิมเราใช้ repeat แค่1บล็อกคำสั่งนะคะ ในการเขียนวาดรูปสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเราอยากวาดรูปสี่เหลี่ยม2รูปนะคะ ตรงนี้จะใช้บล็อก repeat เข้ามาซ้อนกัน2ชั้นละนะคะ ซึ่งจะนำแนวคิดใน 4.2 นะคะ มาปรับ แล้วก็เพิ่มบล็อกคำสั่งอีก1บล็อกคืออะไรนักเรียนเห็นไหมคะ ตรง turn ลูกศรไปทางขวาแล้วก็ 15 ดีกรีนะคะ เพิ่มมาอีก1ตัว แล้วก็ repeat อีก1ตัวนะคะ ทำไมถึงต้องเพิ่ม turn ตามเข็มนาฬิกา 15 ดีกรีมาอีก1บล็อกคำสั่ง เนื่องจากถ้าเราไม่เพิ่ม turn องศามาในการหมุนนะคะ รูปมันก็จะวนซ้ำอยู่รูปเดิมทำให้เราเห็นเป็นแค่รูปเดียวนะคะ เมื่อเราเอียงองศานะคะ รูปสี่เหลี่ยม นะคะ เราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นว่าตอนนี้เราวาดรูปสี่เหลี่ยมเป็น2รูปละ เพื่อให้ นักเรียนเข้าใจในโปรแกรมที่มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ลองทำงานในโปรแกรมจริงนะคะ ซึ่งในตัวนี้ครูจะใช้เป็น Scratch 2.0 ซึ่งครูดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยละ ส่วนนักเรียนนะคะที่ไม่สะดวกติดตั้งหรือยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ใช้โปรแกรมออนไลน์นะคะ ซึ่งเข้าได้ที่ ตัว scratch.mit.edu ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนนะคะ ทำการเข้านะคะScratch ออนไลน์นะคะ แล้วก็จากนั้นมันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ เนื้อหาที่แล้วครูอธิบายไปแล้วนะคะว่าเข้ายังไงนะคะใน Scratch ออนไลน์เมื่อขึ้นหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานักเรียนจะเห็นคำว่าสร้างนะคะ หรือคำว่า create นะคะ จากนั้นก็ กดสร้างเข้าไปเลย มันจะขึ้นเป็นโปรแกรมออนไลน์มา ซึ่งหน้าตานะคะ องค์ประกอบมันจะ ตำแหน่งมันจะไม่เหมือน Scratch 2.0 แต่การทำงานนะคะ จะเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนใช้โปรแกรมออนไลน์นะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ดาวน์โหลด ลงเครื่องมาแล้วเนาะก็ใช้ตัวออฟไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ เนี่ยคะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของโปรแกรม Scratch แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลองเขียนโปรแกรมนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเรานึกรูปของสี่เหลี่ยมในจินตนาการก่อนเนาะว่าสี่เหลี่ยมมันเป็นยังไงนะคะ ในตามการเขียนโปรแกรมนะคะ ที่รหัสลำลองที่เราดูตัวอย่างใน PowerPoint ไปแล้วเนาะ เขาจะเริ่มจากอะไรคะ จากการระบุการทำงานก่อนนะคะ การทำงานของสคริปต์ตัวนี้ เราจะให้สคริปต์ทำงานด้วยการกดธงเขียว นักเรียนเห็นธงเขียวด้านบนนี้ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นการเริ่มทำงาน โดยธงเขียว จากนั้น จะตามด้วยการระบุพิกัดให้ตัวละครนะคะ ก็คือครูจะเซตตัวละครให้มันอยู่กึ่งกลางหน้าจอนะคะ โดยอยู่ที่ x 0 y 0 นะคะ ส่วนต่อมา ในส่วนของกลุ่มบล็อกคำสั่ง pen นะคะ เราจะเคลียร์หน้าจอก่อนนะคะ เมื่อเราใส่บล็อกคำสั่งเวลาเราเริ่มต้นนะคะ การวาดรูปอะไรเสมอ ในตัวสคริปต์คำสั่งอ่ะมันบอกต้องเคลียร์หน้าจอก่อนเสมอแสดงว่าหน้าจอจะว่างก่อนที่เราจะเขียนลงไป ต่อมาตามด้วยคำสั่ง pen down นะคะ ก็คือวางปากกาลง และเมื่อวางปากกาลงก็ จะถึงการเคลื่อนที่ของตัวละครละ ทีนี้ การเคลื่อนที่ของตัวละครจะอยู่ในกลุ่มบล็อก motion นะคะ ซึ่ง บล็อกที่เราจะใช้ก็คือบล็อก คำสั่ง move นะคะ ก็คือเคลื่อนที่ไปกี่ step ไปกี่ก้าว ในตรงนี้เราใช้เป็น 109 เนาะ แล้วจากนั้น ทำยังไงมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่ะ มันต้องหักมุมใช่ไหมคะ หักมุมในที่นี้เราหักมุมไปตามเข็มนาฬิกา ก็คือไปทางขวา นักเรียนเห็นไหมคะ จะใช้บล็อก turn แล้วก็ลูกศรไปทางขวา ดูลูกศรดีๆนะ มันจะมีลูกศรซ้ายกับขวา ซึ่ง มุมในการหมุนจะใช้ 90 ดีกรีนะคะ ก็คือ 90 องศา เห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวเราลองมากดเล่นดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไง ปึ๊บ เห็นไหมคะ ตัวละครจะเดินนะคะมา 109 แล้วก็หันขวา จากนั้นนะคะ ตัวละครต้องเดินไปอีกเท่าไหร่ ไปอีก 109 นะคะ เพื่อลงไปด้านล่างนะคะ แล้วจากนั้นก็หักมุมอีก 90 องศา ทีนี้ลองมากดเล่นดูนะคะว่ามันใกล้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมยัง เห็นไหม นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ เมื่อเรากดเล่นใหม่ปุ๊บ ทำไมตัวละครเป็นแบบนี้นะคะ มันเริ่มจากจุด 00 เสมอ แต่ทิศทางตัวละครทำไมมันเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้เราสามารถล็อกตำแหน่งเพิ่มได้อีกหนึ่งบล็อกคำสั่งนะคะ ก็คือ point in direction นะคะ ก็คือเพิ่มตำแหน่งตัวละครน่ะ ให้ตัวละครน่ะหันไปทางขวาเสมอนะคะ เนี่ย เราจะเซตให้ตัวละครเริ่มจากจุด 00 แล้วก็หันไปทางขวาเสมอ จากนั้นค่อย move นะคะ ตามบล็อกคำสั่ง เดี๋ยวลองเล่นดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ ปุ๊บ เห็นไหมคะ เมื่อเราล็อกตำแหน่งให้ตัวละครอยู่ที่ x 0 y 0 คือกึ่งกลางหน้าจอแล้วให้มันหันไปทิศทาง 90 องศาเสมอ ซึ่ง 90 องศาของ Scratch ก็คือหันไปทางขวามือนะคะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามาดูในการเดินทางของตัวละคร นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้บล็อกคำสั่งนะคะ มันคล้ายๆกันเลย ก็คือมี move 100 step แล้วก็มีหันไปทางขวา 90 องศา แต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวเราจะทำให้จบเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อน จากนั้นต้องให้มันเดินหน้าอีกใช่ไหมคะ เดินหน้าเท่าไหร่คะ โทษทีนะลูก เดินหน้าไปอีก 100 แล้วก็หันขวาอีก 90 แล้วก็ลองกดเล่นดูนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาดเนาะเห็นไหม ตอนนี้ตัวละครเดินเพิ่มนะคะ อีกหนึ่งเส้นละ ทีนี้เหลือเส้นสุดท้าย เหมือนเดิมค่ะ ใช้ move 100 step แล้วตามด้วยหันขวา turn ไปทางขวา เท่าไหร่คะ กี่องศา 90 นะคะ แล้วลองกดเล่นดู ปุ๊บ เห็นไหมคะ ตอนนี้ แมวของเรานะคะ ได้วาดรูปสี่เหลี่ยมมาละ นักเรียนจะเห็นสคริปต์ใช่ไหมคะ ตอนนี้สคริปต์ยาวมากเลย เอ๊ะ นักเรียนสงสัยไหม ตอนนี้เราวางสคริปต์แต่เรายังไม่มีคำสั่งวนซ้ำเข้ามาเลยอะ คุณครูขาคำสั่งหนูไปไหนคำสั่งวนซ้ำอยู่ไหน เราเรียนเรื่องวนซ้ำไม่ใช่เหรอทำไมไม่มีคำสั่งวนซ้ำเลย นะคะ วนซ้ำนะคะ คือ ในสคริปต์ตัวนี้เราจะใช้ บล็อกคำสั่งวนซ้ำคือ repeat นะคะ วนซ้ำตามจำนวนรอบเข้ามาช่วยในการทำงาน แล้วมันจะมาอยู่ตรงไหน นักเรียนดูสคริปต์ move 100 step กับ turn 90 องศา นักเรียนจะเห็นนะคะว่า เนี่ย สคริปต์ตรงนี้มันซ้ำกันใช่ไหม มันซ้ำกันกี่ชุดคะ ซ้ำกัน 4 ชุดเพื่อเห็นภาพที่ง่ายขึ้น เดี๋ยวครูจะแยกออกมา นักเรียนเห็นไหมคะ ตรงนี้มันซ้ำกัน 4 ชุดนะคะ repeat นี่แหละบล็อกคำสั่ง repeat เราจะเอาเข้ามาช่วยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของการเขียนโปรแกรมนะคะ เราเอามาใส่ตรงไหน เราจะใส่คุมนะคะ ใส่คุมบล็อกที่มันซ้ำกันอะตรงนี้มันซ้ำกัน2บล็อกคำสั่งใช่ไหม แล้วก็เอา repeat นะคะมาคุมนะคะทั้ง2บล็อกนี้ นะคะ แล้ว3ตัวนี้เราไม่ใช้ละ เราเอาทิ้งได้เลยนะคะ เอาทิ้งได้ไง นักเรียนสามารถลาก มาใส่ ตรงสคริปต์นี้เดี๋ยวมันก็หายไปหรือนักเรียนจะกดคลิกขวา แล้วก็ delete ได้เลยนะคะ ทีนี้ นักเรียนดูตรง repeat นะคะ มันกำหนดมาให้ 10 ตรงนี้ถูกหรือยังคะ ตรงนี้ยังไม่ถูกนะคะ เนื่องจากเราวาดรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเมื่อกี้กลุ่ม ของสคริปต์มันซ้ำกัน4รอบนะคะ จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยม แสดงว่าในตัวเลขของ repeat เราต้องใส่เลขอะไรคะ เราต้องใส่4นะคะ ก็คือ มันวนซ้ำจำนวน4รอบเนาะ ทีนี้เราลอง มากดเล่นดูนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ ผลลัพธ์ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกับกลุ่มสคริปต์เมื่อกี้เลย แต่สคริปต์เมื่อกี้มันจะยาวกว่าใช่ไหม ในตรงนี้คำสั่งวนซ้ำ repeat นะคะ คือวนซ้ำตามจำนวนรอบ เราเอาเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อให้สคริปต์นั้นสั้นลงนะคะ แล้วก็ ยังสามารถช่วยให้เราประหยัดพื้นที่ในการทำงานอีกด้วยเนาะ แล้วถ้า ครูจะเปลี่ยน จากสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นแปดเหลี่ยมล่ะ จะทำได้ยังไง ลองใช้สคริปต์ตัวนี้ มาปรับนะคะ เพื่อทำเป็นรูปแปดเหลี่ยม ให้ตัวละครแมวเดินเป็นรูปแปดเหลี่ยมเนาะ อันดับแรก ในเมื่อสี่เหลี่ยมต้องวนซ้ำ4รอบใช่ไหมคะ ฉะนั้นแปดเหลี่ยมก็ต้องวนซ้ำกี่รอบคะ 8รอบนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราใส่ เป็นเลข8ก่อนเนาะ การเคลื่อนที่ของตัวละครนะคะ เคลื่อนที่กี่ก้าว ในตรงนี้ครูจะขอลดเป็น 59 ก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้า 109 รู้สึกว่ามันจะโดนหน้าจอไปนิดนึงนะคะ แล้ว ตรง turn นะคะ จะให้ตัวละคร turn กี่องศาในเมื่อสี่เหลี่ยมมันเป็นสี่มุม นะคะ มันต้องมุมละ 90 นะคะ การหาองศาในการหมุนนะคะ นักเรียนจำไว้เลย ในรูปอ่ะ มันจะ หารด้วย 360 เสมอ เช่นเมื่อกี้รูปสี่เหลี่ยมมันหมุน4รอบ นักเรียนก็เอา4ไปหาร 360 จะได้ 90 องศา ฉะนั้นถ้าเป็น 8 รอบนะคะ เอา 8 ไปหาร 360 องศา นักเรียนจะได้การ turn กี่องศาคะ หาร 8 เนาะ ได้ 45 องศานะคะ ฉะนั้นการ หมุนตามเข็มนาฬิกาจะได้ 45 องศา ใส่ตัวเลขลงไปเลยแล้ว นักเรียนลองกด เล่นสคริปต์สิคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราจะได้เป็นรูปแปดเหลี่ยมขึ้นมาละ ของนักเรียนได้ไหมคะ ลองปรับสคริปต์ดูนะคะ แล้วถ้าเป็นรูปหกเหลี่ยมล่ะ หกเหลี่ยมก็เหมือนกัน เรามาดูตรงวนซ้ำก่อน มันวนซ้ำกี่รอบ วนหกเหลี่ยมก็คือ 6 รอบนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเลข 6 แล้วการหมุนล่ะ ครูขาหนูจะใช้หมุนกี่องศา หนูก็เอา 6 ไปหาร 360 6 6 36 ฉะนั้นการหมุนไปทางขวานะคะ เราจะใช้ 60 องศา ทีนี้เรากดเล่นดูนะ ปรับปรุงสคริปต์มันจะเป็นรูปหกเหลี่ยมไหม เนี่ยเห็นไหมคะ ตอนนี้ตัวละคร เป็นรูปหกเหลี่ยมละ วาดเป็นรูปหกเหลี่ยมเนาะ แล้วทีนี้ เรารู้วิธีการวาดรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยม หกเหลี่ยม แล้วในส่วนของตัวอย่างที่ 4.3 ที่ครูอธิบายไปใน PowerPoint เมื่อกี้นะคะ จะเป็นการวาดรูปสี่เหลี่ยม2รูปนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวกลับไปสี่เหลี่ยมนิดนึง สี่เหลี่ยม ก็คือ 90 องศา นะคะ ถ้าต้องการวาดรูปสี่เหลี่ยม2รูป จะวาดอย่างไร ในตัวอย่างบอกว่าเราจะเพิ่มบล็อกคำสั่ง repeat ขึ้นมาอีก1บล็อกนะคะ ก็คือการใช้งาน repeat ซ้อน repeat นะคะ การทำงานมีอย่างไรนักเรียนลองดูก่อนนะคะ ในสคริปต์เนี้ย1สคริปต์เนี้ยก็คือการวาดรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้าเราจะวาดอีกหนึ่งรูปนะคะ เราสามารถ นำ บล็อก repeat นะคะ เข้ามาซ้อนได้เลย ในเราจะวาดเพิ่มสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งรูปแสดงว่าเราจะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปคะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมด2รูปนะคะฉะนั้น ตรง repeat บล็อกที่2เราจะใส่เลข2ขึ้นไปแล้วเราลองแสดงผลลัพธ์สิคะ นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้ ตัวละครของเรานะคะวาดเป็นสี่เหลี่ยม2รอบแต่ทำไมเรายังมองเห็นเป็นสี่เหลี่ยม แค่ชั้นเดียว อีกหนึ่งรูปล่ะทั้งที่เราใส่ repeat 2ครั้งใช่ไหม ตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะเราจะใช้บล็อกคำสั่งนะคะหมุน 15 องศา นะคะมาช่วยนะคะแล้วตรงนี้จะต้องใส่ตรงไหน ตรงนี้จะต้องใส่ ใต้บล็อก repeat นะคะ อันแรกทำไมถึงต้องใส่ตรงนี้ล่ะนักเรียนลองดึงตรงนี้มาก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายทีละอัน ในตรงนี้ repeat 1ก้อนอะ ทำได้1รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเห็นไหม กดปุ๊บลองกดนะมันก็จะแสดงผลลัพธ์เป็นสี่เหลี่ยม1อัน แล้วถ้าเราใส่แค่ตรงนี้ เหมือนมันจะเป็นการทำซ้ำก้อนตรงนี้อีก1ครั้งทับไปมันจะทับรูปเดิมทำให้เห็นได้แค่ครั้งเดียวฉะนั้นเมื่อจบการทำงานของกลุ่มนี้แล้วจะได้1สี่เหลี่ยม1รูปแล้วจะใช้ turn นะคะไปต่อท้าย กลุ่มของสี่เหลี่ยมตัวนี้ นะคะนักเรียนมองเห็นไหมเอ่ย จะใช้ turn นะคะ ไปต่อ จากการวาดสี่เหลี่ยมก้อนนี้ เพื่อให้ตัวละครนะคะเอียงองศา 15 องศาจากนั้นค่อยใช้บล็อกคำสั่ง repeat นะคะคือวนซ้ำ อีกหนึ่งบล็อกนะคะเข้าไปช่วยนะคะซึ่งการทำงาน เนี่ยเห็นไหม นักเรียนสังเกตการทำงานไหมคะ ซึ่งเราจะอธิบายสคริปต์ได้ดังนี้เมื่อมันทำ รูปสี่เหลี่ยมครบหนึ่งรูปแล้วจะเมื่อครบหนึ่งรูปนะคะ มันก็จะออกจาก คำสั่ง repeat ตัวแรกแล้วมาทำ ในการหมุนตามเข็มนาฬิกาไปทางขวา 15 องศา นะคะจากนั้นก็วาดสี่เหลี่ยมอีกอันที่2เห็นไหมคะ แล้วถ้าเราอยากได้สี่เหลี่ยมมากกว่า2รูปล่ะอย่างเช่นครูจะ เพิ่มสี่เหลี่ยมนะคะเป็น5รูป นะคะนักเรียนคิดว่าเราจะใส่เลข5ตรงไหนคะ เราจะใส่เลข5ตรง repeat นะคะที่อยู่ บล็อกบนสุดตัวนี้ก็คือ5รอบนะคะ ลองกดเล่นดู เห็นไหมคะตอนนี้เราจะได้สี่เหลี่ยมมา5ลูกนะคะ นักเรียนพอเข้าใจตรง สคริปต์ตรงนี้ไหมมันเป็นการคำสั่งวนซ้ำกันสองครั้งอะค่ะ ครั้งแรกก็คือ การทำรูปสี่เหลี่ยม เมื่อทำรูปสี่เหลี่ยม รูปหนึ่งเสร็จ มันก็หมุน เพื่อเปลี่ยนทิศแล้วค่อยมาวาดรูปสี่เหลี่ยมตามคำสั่งที่เรากำหนด โอเคไหมคะ ตรงนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคำสั่งวนซ้ำเนาะ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ในส่วนของเรื่องการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ครูก็จะสรุปคร่าวๆนะคะ ก็คือการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเขียนโปรแกรมนะคะ จากเดิมที่เราต้องเขียนโปรแกรมนะคะ โดยสคริปต์เรายาวมากนะคะ การทำงานแบบวนซ้ำนะคะ จะเข้ามาช่วยทำให้สคริปต์การทำงานที่จากเดิมนะคะ สคริปต์ซ้ำกันหลายๆครั้งนะคะ ก็จะทำให้สคริปต์นั้นสั้นลงเนาะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มบล็อกนะคะ เราก็รู้แล้วล่ะว่าอยู่ในกลุ่มไหนก็คือกลุ่ม Control นะคะ ซึ่งบล็อกที่เราใช้ก็มีด้วยกัน2ตัว คือ forever นะคะ เป็นการทำงานแบบวนซ้ำไม่รู้จบ กับบล็อก repeat นะคะ จะเป็นการทำงานแบบวนซ้ำตามจำนวนรอบที่กำหนดนะคะ สุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับคาบนี้เนาะ ครูก็จะฝากแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนไปทำนะคะ ก็จะมีเป็น2ข้อใหญ่นะคะ ก็ออกเป็น3ข้อย่อยนะคะ ข้อแรกจากสคริปต์นะคะ จากรูปภาพสคริปต์เนี่ย นักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ มันคือรูปอะไร จริงๆถ้านักเรียนเข้าใจในส่วนของเนื้อหาที่เราเรียนมาเนาะ แค่มองด้วยตาเปล่านักเรียนก็ตอบได้ละว่ามันคือรูปอะไร ในส่วนของข้อ2นะคะ ทำอย่างไรให้นักเรียนเติมตัวเลขในโปรแกรมให้สมบูรณ์แล้วเขียนโปรแกรมโดยแก้ไขจากข้อ1เพื่อวาดภาพต่อไปนี้ ซึ่งในข้อ2อ่ะ ก็คงจะรบกวนนักเรียนแหละไปเขียนโปรแกรมใน Scratch นะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยที่เราลองใช้งานนะคะ ให้เขียนโปรแกรมออกมานะคะ ให้เป็นรูปที่กำหนด ข้อ 2.1 ก็คือให้มันเป็นรูปวงกลม ข้อ 2.2 คือเป็นรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วเมื่อนักเรียนทำรูปนะคะ วงกลมเสร็จ ให้นักเรียนถ่ายภาพหน้าจอหรือว่าแคปไว้นะคะ แล้วนะคะ เมื่อทำเสร็จทั้ง2ข้อ ก็ให้นักเรียนนะคะนำรูปที่ถ่ายหรือว่าแคปไว้ไปส่งนะคะ ใน Google Form ตัวนี้นะคะ ส่งตามอัปโหลดรูปภาพลงใน Google Form ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวคาบหน้าเรามาต่อในเรื่องของตัวแปรนะคะ ก็ฝากนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ